ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand Facebook แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand ฝ่ายขาย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสองห้าศูนย์ ศูนย์แปดห้า เก้าเก้าสอง แปดสี่แปดหก ฝ่ายหลังการขาย ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์สามสาม
ครับสวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์ ที พี เอ็ม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูทีมช่าง บริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สาธิตวิธีติดตั้งลิฟท์ยกรถสองเสาคันล่างในรุ่น ที บี สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด ก่อนการติดตั้งนะครับ อยากให้ผู้ประกอบการเตรียมพื้นที่ความหนาพื้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เซน และความกว้าง สี่ เมตร ยาว หก เมตรนะครับ ต่อไปเรามาดูทีมช่างสาธิตวิธีติดตั้ง ลิฟต์คันล่างในรุ่น ที บี สี่ศูนย์สี่ศูนย์ กัน
วิธีติดตั้งลิฟต์คันล่างรุ่น ที บี สี่ศูนย์สี่ศูนย์ วัดหาระยะ center ของพื้นที่ติดตั้งตามแบบของลิฟต์ จากนั้นตีเส้นเพื่อกำหนดระยะติดตั้งของฐานลิฟต์ นำเสาลิฟต์มาวางตามเส้นที่กำหนดไว้ทั้งสองเสา นำสายไฮดรอลิกเส้นยาวมาประกอบ เข้ากับ copper ที่กระบอกในเสาลิฟต์ทั้งสองข้างพร้อมขันให้แน่น จากนั้นร้อยสลิงทั้งสองเสาเข้าหากันโดยผ่านลูกรอกขึ้นไปหาเบ้าลิฟต์ ร้อยหัวสลิงเข้าเบ้าล็อก ขันน็อตตัวเมียค้ำไว้ทั้งสองด้าน ปิดฝาครอบสายให้เรียบร้อย จากนั้นเจาะพื้นเพื่อทำการใส่พุก ก่อนทำการยึดพุกให้ตั้งระดับน้ำโดยการลองชิมที่ฐานเสาลิฟต์ให้ได้ระดับน้ำ จากนั้นทำการยึดพุกพร้อมขันให้แน่น ยกมอเตอร์ขึ้นมาติดตั้ง ที่เพจหน้าเสาขันน็อตให้แน่น ต่อสายไฮดรอลิกเส้นสั้นที่ copper กระบอกไฮดรอลิกกับ copper ของมอเตอร์พร้อมขันให้แน่น ยึดเก็บสายไฮดรอลิกที่ข้างเสา เติมน้ำมันไฮดรอลิกให้ได้เกณฑ์ที่กำหนดไว้ จากนั้นนำแขนลิฟต์มาใส่ให้ครบทั้งสี่ด้าน ขันน็อตตั้งแขนไม่ให้แน่นหรือหลวมเกินไป จากนั้นนำรถขึ้นลองเพื่อตั้งสลิงปรับ balance
ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับวิธีการประกอบลิฟท์ยกรถ สองเสาคันล่างในรุ่น ที บี สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือท่านผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ